นี่สีม่วง
เนาะอันใหม่เนาะ
อันใหญ่
อันใหญ่แล้วก็อันใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
อันใหญ่
ใหญ่
หยิบพี่ดินี่สีม่วงมาครับหนึ่งสองอึ๊บ
หนึ่งสองเย้เช็คของเล่นยังไงนะถ้าเวลาพีเจแบบทำของเล่นสกปรก
เย้
โอ้
โอ้โหนี่ลูกแม่นี่คือใช้ได้เลยนะครับเนี่ยเช็ดยังไงนะ
ทุกคน เช็ดยังไงคะ
โอ้ย จับของเล่นมาเลอะพี่เจเช็ดมือให้ป๊าป๊าหน่อยได้ไหมครับ
ถ้ามือป๊าป๊าถ้ามือป๊าป๊า
เอาพี่ดินี่สีม่วงอ๋อ
อันนี้สีม่วงนี่ของใหม่หรือของเก่าคะสี
ใหม่
อ๋อ ทุกคนอันนี้ค่ะอย่างที่พี่เจบอกนะคะเป็นดีนี่ Organic Sweet Dream Baby Wipe นะคะ
อันนี้มีทั้งแบบซองใหญ่แล้วก็มีทั้งแบบซองเล็กด้วยนะแบบ
เอาไปทิ้งเอา ซองเล็กแบบพกพา
พกพา
ใช่ค่ะคือดีมากๆเลยสมมติว่าเราไปข้างนอกอย่างเงี้ยเราต้องแบบเช็ดทำความสะอาดของเล่นก่อนหรือว่าแบบว่าโต๊ะที่นั่งอะไรที่แบบว่าเด็กๆเขาจะไปจับนะคะโรคภัยไข้เจ็บตอนนี้มันก็เยอะเนาะเราก็เช็ดให้มันสะอาดโอเคแต่อันนี้นะใช่ไหมลูก
ใช่นี่ที่หนึ่ง
เออดีนี่ที่หนึ่งเลยเหรอคะ
โอ้โห
น้องชอบซองเล็กหรือซองใหญ่คะ
ใหญ่
โอ้ซองใหญ่เลยเนาะโอ้โห
โห โหโอ้โหชอบซองใหญ่มากโอ้โห
โอ้โหชอบซองใหญ่มากเลยสามารถไปซื้อหาได้แล้วนะคะอันนี้เป็นแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นกลิ่นเดียวกับ
โอ้โห
Sweet Dream เลยนะคะ
อ่ะบ๊ายบายส่งจุ๊บด้วย
จุ๊บบ๊ายบาย